คือถ้าใครดูประวัติของตลาดหุ้นไทยนะ เมื่อใดก็ตามที่ตระกูลชินวัตรเข้ามาเนี่ยหุ้นจะขึ้นนะ ตั้งแต่คุณทักษิณชินวัตรหนึ่งปีสองพันเลยนะทักษิณชินวัตรสองใช่ไหมซึ่งตอนนั้นเขาเป็นเป็นพรรคเดียวที่ตั้งรัฐบาลได้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรหุ้นขึ้นหมดเลย แม้ว่าคุณยิ่งลักษณ์จะเจอปีสองพันสิบเอ็ดที่น้ำท่วมหุ้นลงมากลับเด้งขึ้นไปทำนิวไฮใหม่ ถ้าเรานับประวัติศาสตร์เป็นจริง repeat itself เนี่ยคุณแพทองธารชินวัตรมาเนี่ยต้องขึ้นอีก ทำไม แต่หุ้นกลุ่มไหนจะขึ้นแน่นอนครับเวลาคุณกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยกลุ่มที่ได้ประโยชน์ก่อนเลยเนี่ยคือกลุ่มที่มีความสัมพันธ์โดยตรงกับเศรษฐกิจ คือเศรษฐกิจขึ้นฉันขึ้นเศรษฐกิจลงฉันลง แบงก์อสังหาชัดเจน นิคมอุตสาหกรรม ก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของเศรษฐกิจ โดยตรงอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มค้าปลีกถูกไหมครับกลุ่มค้าปลีกที่จะได้ประโยชน์เพราะว่าเศรษฐกิจมาแจกเงินปุ๊บก็ซื้อของ
หนึ่งในวิธีการสร้างพอร์ตการลงทุนที่มั่นคงและเติบโต คือการกระจายความเสี่ยงในหลายสินทรัพย์
แต่ก็มักจะมาพร้อมกับความปวดหัวที่ต้องดูแลหลายบัญชีและมองภาพรวมของทุกพอร์ตได้ยาก
แอปพลิเคชัน Pi Financial จากหลักทรัพย์ Pi เป็นหนึ่งในตัวช่วยให้กับนักลงทุน โดยเปิดบัญชีที่เดียวก็สามารถลงทุนทั้งหุ้นไทย หุ้นนอก
กองทุนรวม
และตราสารอนุพันธ์
ลงทุนผ่านแอป Pi Financial ค่าธรรมเนียมเทรดหุ้นถูก และฝากเงินพร้อมเทรดหุ้นนอกได้แบบ Real Time
เพียงใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็เปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชันได้เลย สแกน คิว อาร์ เพื่อเปิดบัญชี
อย่างที่ยิงบอกครับว่าไอ้เงินที่มันใส่ก็ไปก็ไปกระตุ้นตลาดหุ้น พวกนี้บางทีแล้วมันก็เป็นแค่ระยะสั้นมันมันช่วยอะไรได้ไม่เยอะหรอกเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ไม่ได้ให้ความคาดหวังกับมันเท่าไหร่ แต่ที่คาดหวังกับมันได้มากกว่าคือ คือคนที่คือถ้าใครดูประวัติของตลาดหุ้นไทยนะ เมื่อใดก็ตามที่ตระกูลชินวัตรเข้ามาเนี่ยหุ้นจะขึ้นนะ อืม
ชินวัตรเอฟเฟกต์
ไม่นับรวมโนมินีด้วยนะไม่นับโนมินีนะไม่นับคุณสมัครไม่นับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์
มันเป็นเพราะอะไรคะพี่
นับเฉพาะ
ลองวิเคราะห์สถิติ
อ่าให้เขียน
อะไร
เราเราเรามาคอมเมนต์กันหน่อยดิ เรามาคอมเมนต์กันสิว่าทำไม
ค่ะ
ตั้งแต่คุณทักษิณชินวัตรหนึ่งปีสองพันเลยนะปีสองพันก็คือยี่สิบสี่ปียี่สิบห้าปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็มาทักษิณสองใช่ไหมซึ่งตอนนั้นเขาเป็นเป็นพรรคเดียวที่ตั้งรัฐบาลได้แล้วก็ค่อยโดนยึดอำนาจ
ค่ะ
แล้วจากช่วงระหว่างยึดอำนาจก็จะมีโนมินีเข้ามาจนถึงคุณยิ่งลักษณ์ นะครับยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ คุณทักษิณชินวัตรหนึ่งทักษิณชินวัตรสองยิ่งลักษณ์ชินวัตรหุ้นขึ้นหมดเลย แม้ว่าคุณยิ่งลักษณ์จะเจอปีสองพันสิบเอ็ดที่น้ำท่วมหุ้นลงมากลับเด้งขึ้นไปทำนิวไฮใหม่
อืม
เออเพราะฉะนั้นถ้าเรานับกันจริงๆเนี่ย ถ้าเรานับประวัติศาสตร์เป็นจริง repeat itself เนี่ยคุณแพทองธารชินวัตรมาเนี่ยต้องขึ้นอีก ทำไม เพราะต่างชาติมั่นใจอ่ะมีมีต่างชาติมั่นใจความเชื่อมั่นชินวัตร
อืม ค่ะ
indicator ชินวัตรเอฟเฟกต์ ทุนฝั่งชินวัตรเปิดโฟซี
บาย
เอางี้
อันนี้ อันนี้เป็นคอม
จริงๆมันเป็น
จาก เอ่อ ประชาชนนะคะ
ไม่ใช่จากรายการนะครับเราอ่านคอมเมนต์เฉยๆนะครับ
<chuckles> เรา เราเปิดให้ทุกท่าน
โอ้ย
เข้าใจตลาดทุนนะคะ มี มีคนบอกว่าเข้าใจตลาดทุน
จริง อันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าต่างชาติมั่นใจผมเฉยๆแต่แต่ต่างชาติมั่นใจมีส่วน
ค่ะ
อ่ามั่นใจอะไรมั่น
ออกนโยบายเพื่อประโยชน์ฝั่งทุน อ่า มี มีอีกมุม
อ่า จริงๆเนี่ยต่างชาติมั่นใจเพราะอะไรอย่าลืมนะคุณทักษิณเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเกือบแปดปีนะ แล้วเขาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ที่มีสายสัมพันธ์กับต่างประเทศเยอะนะเราก็รู้ใช่ไหมครับว่าเวลาเขาไปอยู่ต่างประเทศตอนที่เขาโดนคดีอ่ะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะอะไรที่พูดวันนี้คือกับตลาดหุ้นนะครับไม่เกี่ยวอะไรกับการเมืองไม่เกี่ยวกับเราเข้าข้างใครไม่เกี่ยวกับเราเกลียดใครหรือชอบใครนะ
ค่ะ
<laughs> นะครับเราเอา
เราวิเคราะห์สิ่งที่มันมีผลกับตลาดหุ้นนะคะ
ใจ
นำสิ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นสถิติเพื่อบ่งบอกสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นเพื่อเป็นข้อมูลให้กับนักลงทุนด้วยความปรารถนาดีต่อประเทศและวงการ
เออ เออ ค่ะ ปัญหาดี ค่ะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับการเราเชียร์ใครหรือไม่เชียร์ใครและไม่เกี่ยวข้องกับการเราชอบใครหรือไม่ชอบใครนะอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าหนึ่งคือคุณทักษิณตอนที่เป็นนายกเป็นนานนะ
<unintelligible> ให้หน่อย ค่ะ
อ่าอันที่หนึ่งเป็นนานสองเป็นนานแล้วเนี่ยรู้จักรู้จักผู้นำต่างประเทศเยอะตอนที่เขาหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยอ่าก็สังเกตได้ดีนะครับเขาก็มีการพบปะกับผู้นำในบางคนอยู่บ้าง ไม่บ้างเลยเยอะเลย <laughs> นะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจสถานการณ์ของโลกของของคุณพ่อคุณแพทองธาร อันที่สองคือเข้าใจตลาดหุ้น อ่ะผมก็เชื่อคุณแพทองธารก็เข้าใจคุณแพทองธารก็เข้าใจ business เข้าใจตลาดหุ้น แล้วนโยบายที่เขาออกมาเนี่ย เชื่อไหมครับว่าพยายามดันตลาดหุ้นจริงๆอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาออกนโยบายตรงนี้เพื่อดันตลาดหุ้นทำไมดันตลาดหุ้นแล้ว ตระกูลชินวัตรถึงชอบ เพราะว่าคนที่อยู่ในตลาดหุ้นคือคนที่มีพลังนะ พลังไม่ใช่พลังเงินอย่างเดียวนะพลังอย่างอื่นด้วยนะ นะครับ แล้วคนกลุ่มนี้พอได้ประโยชน์เนี่ยจะเงียบ พอหุ้นขึ้นเนี่ยมันจะเงียบ <laughs> มันจะไม่โวยวาย นะครับมันขึ้นอยู่กูเงียบไม่ทำอะไรกูยังไม่ฟ้องมึงกูไม่ร้องเรียนมึง
ใจ ของพลัง ของทุนนิยมอ่ะเขาเข้าใจเขาเข้าใจทุนนิยมดี
อ่า เขาเขาเข้าใจทุนนิยมไงแล้วแล้วพอแล้วเขาก็รู้ได้ถ้าหุ้นขึ้น อำนาจในการจับจ่ายใช้สอยของคนไทยเนี่ยมันจะดีขึ้น อย่างเอาสามวันนี้เราขึ้นมาสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ กีตาร์นึกถึงว่าคนที่มีพอร์ตสิบล้านก็ได้มาล้านหนึ่งแล้วนะ
ค่ะใช่
ถูกป่ะ แล้วเขาได้เงินมาล้านหนึ่งไปจับจ่ายใช้สอย สบายๆเลยนะ Market Cap เพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เพิ่มขึ้นมาหนึ่งล้านล้านนะเว้ย <laughs> คนในตลาดหุ้นมีเงินเพิ่มขึ้นหนึ่งล้านล้านบาทนะเว้ย เฮ้ยมันไม่ใช่เล่นๆมันไม่ใช่แบบเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ สี่จุดห้า แสนล้านนะมันคือปริมาณเงินในตลาดหุ้นที่เพิ่มขึ้นและเงินนี้มันอยู่ในกระเป๋าของนักลงทุนจริงๆนะเว้ย เขาเขาเข้าใจไง ว่าถ้าเราทำอะไรกับเรื่องนี้เนี่ย มันจะทำให้มีการบริโภคที่มากขึ้นโดยจะไม่จำเป็นที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจแต่รากหญ้ายังไงก็ต้องใส่เงินให้เขาแสนกว่าล้าน แต่หุ้นไม่ต้องใส่ให้เขา ทำให้หุ้นมันขึ้น ออกนโยบายให้หุ้นมันขึ้นเดี๋ยวคนในตลาดหุ้นมีเงินแล้วเดี๋ยวเขาไปซื้อเฟอร์รารี่เอง ผมยังจำได้ตอนที่ดัชนีหุ้นขึ้นไป หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ตอนนั้นน่ะเฟอร์รารี่เต็มถนนเลยจากกีตาร์ก็รู้ตอนนั้นมีข่าวเฟอร์รารี่หนีภาษีแล้วก็มีดาราคนหนึ่งอ่ะบอกไปซื้อเฟอร์รารี่มือสองมาลัมโบกินี่ไม่รู้ว่าแล้วโดนตรวจสอบว่ามันมาถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นน่ะรถหรูเต็ม ตลาดเลยอ่ะ
คือเงินมันสะพัดใช่ไหมจากความมั่งคั่งที่มันฟูขึ้นมาค่ะ
ซึ่งนี่ไง มันจะพัด มันเป็นคือความเข้าใจไงแล้วนโยบายของของตระกูลชินวัตรส่วนใหญ่เนี่ยตั้งแต่คุณทักษิณหนึ่งทักษิณสองเนี่ยส่วนใหญ่สังเกตที่ดีนะครับเขาจะกระตุ้นการบริโภคเยอะมาก อ่ะคราวนี้เรามาวิเคราะห์กันต่อนะครับวิเคราะห์กันต่อนะ วันนี้สิ่งที่รัฐบาลจะกระตุ้นต่อไปเนี่ยแล้วมีผลในในช่วงสามเดือนนี้คือหนึ่งเขาเขาแจกเงินแน่ๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำไมผมพูดถึงว่าแจกเงินแล้วต้องทำ ตอนที่คุณยังยิ่งลักษณ์เนี่ยแล้วหุ้นขึ้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยหนี้ภาคครัวเรือนของเราอยู่แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เองนะ นะครับวันนี้หนี้ภาคครัวเรือนต่อ จี ดี พี ของเราขึ้นมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ นั่นหมายถึงว่ารัฐบาลจะไม่เลือกในการกระตุ้นให้พวกเราบริโภค โดยการบริโภคด้วยตัวเองจะไม่ทำละเพราะทำไปก็ไม่มีประโยชน์พูดให้ตายกีตาร์ก็ไม่ซื้อของเพิ่ม อ่ะ อ่าหนี้ของหนี้ของภาครัฐเพิ่มขึ้นหนี้ของภาคหนี้ของภาคอ่าหนี้ของภาคเอกชนก็ไม่กล้ากู้ไม่กล้าทำธุรกิจเพราะเศรษฐกิจมันยังไม่โตเพราะฉะนั้นภาคเอกชนก็ไม่กล้าทำอะไร เหลืออยู่ภาคเดียวที่สามารถทำได้คือภาครัฐ เพราะฉะนั้นภาครัฐจะมีหน้าที่ลุยอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้เพราะว่าหนี้ภาครัฐตอนนี้มีอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ประเทศอื่นเนี่ยเขาร้อยนะ ถามว่าเราสูงไหมเราก็สูงแต่เทียบกับประเทศอื่นเราถือว่าเรายังขึ้นยังเหยียดได้อีกสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเอาเหยียดเต็มที่เลยคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยนะอันนี้คือสมมติที่ถามว่า จี ดี พี ไม่โตเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยคือ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านบาทนะ เขาจะเอาตรงนี้มาอัดเงินเข้าไปในระบบเพื่อให้หุ้นขึ้นพอหุ้นขึ้นปุ๊บแล้วมันก็จะทำให้คนจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น นี่คือที่มาว่าทำไมตระกูลชินวัตรเข้ามาเนี่ยเขาถึงสนับสนุนเพราะว่านายกคนอื่นเข้ามาเนี่ยเขาจะไม่สนับสนุนตลาดหุ้นเป็นหลัก เพราะเขาไม่ได้เห็นความสำคัญของตลาดหุ้นมันเหมือนแบบเป็นการปั่น แต่แม้กระทั่งอย่างนายก ประยุทธ์เนี่ยก็ที่ขึ้นไปพันแปดแกไม่ได้ปั่นอะไรเลยเนี่ย แกไม่ได้ออกนโยบายอะไรมาเลยแต่มันขึ้นไปเองแต่ ด้วยเศรษฐกิจโลกมันดีช่วงนั้นแต่เขาไม่ได้สนใจเลยเลยว่าตลาดหุ้น แอล ที เอฟ จะเลิกเลิกไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ไม่ไม่ได้ไม่ได้อินแต่ผมไม่ได้บอกว่าการอินกับตลาดหุ้นมันดีนะแต่เผอิญเนี่ยคนที่เป็นนายกในปัจจุบันกับตระกูลที่เขาตระกูลของตระกูลชินวัตรในที่เขาเป็นนายกเขาเข้าใจเรื่องนี้
ค่ะ
ว่ามันได้ประโยชน์
อีก ค่ะคือคือถ้าถ้าอธิบายให้เคลียร์อีกสักนิดนึงคือทำให้หุ้นขึ้นเนี่ยเราเห็นภาพแล้วนะคะคือทำให้รัฐเนี่ยใช้จ่าย เราก็เห็นภาพแล้วนะคะแต่คือทำให้หุ้นขึ้นเนี่ย ทำตรงๆเลยไหมอย่างเช่นเมื่อสักครู่เราพูดถึงพรรคกันคือยุคของคุณทักษิณเนี่ยวายุภักษ์ยุคที่แล้วก็หุ้นก็ขึ้นเฉลี่ยประมาณ
ไม่
สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นกันเป็นร้อยจุดคือมันต้องทำแบบนั้นไหมหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้เซนติเมนต์มันดีความเชื่อมั่นมันดีแล้วหุ้นมันขึ้นเอง
ผมว่าทำ sentiment ให้มันดี ทำ sentiment ให้มันดีเขารู้ว่านักลงทุนต่างประเทศจะมาซื้อเพราะอะไร แต่มีคนมีคนหนึ่งที่คอมเมนต์มาดีว่ามันไม่ยั่งยืน ใช่ครับอันอันนี้เห็นด้วยครับนั่นคือที่เราพูดกันตอนต้นรายการ <laughs> ว่ามันไม่ยั่งยืนเราคุยกันแค่สามเดือนหกเดือนจากนี้นะครับ อ่า อันนี้คือคือแค่แชร์กันเฉยๆนะว่าทำไมทำไมหุ้นมันถึงได้ขึ้นในยามที่เปลี่ยนนายกมาเป็นนามสกุลชินวัตร นะครับดีไม่ดีนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะดีไม่ดีในแง่จริยธรรมในแง่ของกฎหมายอันอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องนี้มันเป็นดีกับตลาดหุ้นเพราะเรื่องเพราะที่เราเล่ากันมาทั้งหมด อ่ะกลับมากลับมาที่เรื่องของเราละเราอธิบายอะไรไปได้ครบหมดทุกอย่างว่าเหตุผลทั้งทั้งมองเห็น แล้วก็มองไม่เห็น ที่ทำให้หุ้นขึ้น นะครับมันจะมีเดี๋ยวต่อไปจะมีมือที่มองไม่เห็นอีกที่จะทำให้หุ้นขึ้น อ่าซึ่งไม่ใช่ผมแน่นอนแต่หุ้นกลุ่มไหนจะขึ้นแน่นอนครับเวลาคุณกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยกลุ่มที่ได้ประโยชน์ก่อนเลยเนี่ยคือกลุ่มที่มีความสัมพันธ์โดยตรงกับเศรษฐกิจ คือเศรษฐกิจขึ้นฉันขึ้นเศรษฐกิจลงฉันลง แบงก์อสังหาชัดเจน ถูกไหมครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ cyclical จัดมากพลังงานก็ใช่ใช่ไหมพี่ใช่ค่ะแต่พลังงานมันเป็น cyclical ของโลก โอเคไหมมันเป็น cyclical ของโลกเอา cyclical ของประเทศไทยคือวงจรเศรษฐกิจของไทย ซึ่งธนาคารนะครับ ตัวอสังหาริมทรัพย์ หรือ durable แต่เผอิญช่วงนี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรถยนต์โครงสร้างรถยนต์พอสมควรมันก็เลยอึกอักอึกอักไม่กล้าขึ้นแต่จริงๆหุ้นกลุ่มพวกนี้น่าจะขึ้นนิคมอุตสาหกรรม ก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของเศรษฐกิจ โดยตรง เพราะฉะนั้นอสังหาอสังหาก็คือนิคมอุตสาหกรรมด้วยนะครับแล้วก็ธนาคารจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์ตัวไหนบ้าง บี บี แอล เค ที บี K-Bank เอส ซี บี ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ เอ พี ศุภาลัย นะครับไม่กล้าพูดสิริกับ เอส ซี เลยว่ะ
<laughs> ทั้งที่ในใจอาจจะอยากพูด
เอาหนัก
<chuckles>
เอาหนักนะครับเอาหนักอืม ก็ก็เป็นกลุ่มที่น่าจะน่าจะได้ประโยชน์ โดยตรงกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่อาจจะนำตลาดอ่ะอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มค้าปลีกถูกไหมครับกลุ่มค้าปลีกที่จะได้ประโยชน์เพราะว่าเศรษฐกิจมาแจกเงินปุ๊บก็ซื้อของนะครับก็จะมีพวก ซี พี ออ นะครับซึ่งขึ้นไปละจะหกสิบบาททะลุละนะครับเราก็มามอง บี เจ ซี ดูบ้างไหมอ่าถ้าถ้ากลัวว่าเราไปซื้อ ซี พี ออ แล้วมันนำตลาดจนเกินไปก็ลองมาดูพวก บี เจ ซี ดู Home Pro ดู ก็จะเป็นค้าปลีกคอมเซเว่นอะไรพวกนี้ครับที่เป็นเรื่องของค้าปลีกที่คนได้เงินไปจะได้ไปจับจ่ายเพราะว่าแรกๆเลยเนี่ย negative list มันคือ มือถือใช่ไหมแต่ตอนนี้แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้แสนสองหมื่นล้านที่จะแจกเนี่ย จะจำกัดไม่ให้ซื้อมือถือหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้จริง อันนี้ไม่รู้จริงเดี๋ยวต้องรอดูนิดนึงก่อนแต่กลุ่มค้าปลีกเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์กลุ่มธุรกิจโรงแรมข้อดีของธุรกิจโรงแรมคือเซ็นเทลกับมินลงมาเยอะพอดีเลย ทำไมเขาลงมาเยอะทั้งที่จริงๆกำไร new high นะ <laughs> มินเนี่ยกำไรจากการดำเนินงาน new high นะส่วนเซ็นเทลเนี่ยกำไรต่ำกว่าคาดนิดนึงแต่ก็ยังถือว่ากำไรดีกว่าปีที่แล้วเยอะมาก อ่าแล้วก็มีโอกาสที่กำไรของสองบริษัทนี้จะฟื้นตัวในไตรมาสสามไตรมาสสี่พอท่องเที่ยวจะมาแล้วก็ดีต่อเนื่องไปถึงไตรมาสที่หนึ่งด้วยไม่ไม่มีโอกาสผิดน้อยมากโอกาสผิดน้อยมากถ้าไม่เกิดสงครามทำให้คนไม่เที่ยว เพราะโดยธรรมชาติคนเที่ยวไตรมาสสี่แล้วนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยเยอะมาก ตอนนี้เนี่ยเริ่มเห็นอินเดียเข้ามาแซงอีกแล้วนะครับแรกๆอินเดียหายไปช่วงหนึ่งตอนจีนเข้ามาแล้วก็มียุโรปมีอะไรเข้ามาปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยอินเดียเริ่มมาละ อินเดียเริ่มบินเข้ามาในประเทศไทยละ ก็แสดงอยู่ว่าท่องเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวจะมาเพราะฉะนั้นเซ็นเทลมิน เอ โอ ที ก็น่าสนใจรวมถึง ซี พี เอ็น ด้วยที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของนักท่องเที่ยว กลุ่มพวกนี้ จะเป็นกลุ่มที่ที่ได้รับประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นของภาครัฐไม่อยากพูดถึงโรงไฟฟ้าเพราะว่านั้นเขาจะได้ประโยชน์จากกระตุ้นระยะยาว นะครับกระตุ้นในในแผนของระยะยาวมากกว่าพวก บี กริม จี พี เอส ซี แต่ถ้าเอากลุ่มทุนเลยเนี่ยก็ ทุกคนก็ไปซื้อกาวอินทัชกันหมด <laughs> กาวอินโอ้ย แต่มันก็เป็นตัวหนึ่งที่จุดประเด็นให้หุ้นมันขึ้นนะนะ
ค่ะ
กราฟอินทัชนี่แอดวานซ์นี่ได้ปันผลฟรีเฉยเลยนะ เอ็กซ์ ดี ไปแล้วอะนะฮะ อ่ะก็ก็เป็นกลุ่มที่กลายว่าหลายๆกลุ่มเนี่ยมันจะช่วยกันสนับสนุนให้ตลาดหุ้นเนี่ยหุ้น Big Cap ทั้งนั้นเลยนะครับยกเว้นหุ้นกลุ่มพลังงานและปิโตรเนี่ยที่ไม่จะไม่ได้รับประโยชน์โดยตรงก็แล้วกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับจะไม่กลุ่มจะไม่ได้รับประโยชน์โดยตรงเพราะว่าเขาอิงกับเศรษฐกิจโลกเป็นหลัก นะครับอิงกับเศรษฐกิจโลกเป็นหลัก กลุ่มนี้ โดยเฉพาะกลุ่มแบงค์ที่ผมเชียร์เนี่ย มันจะเป็นกลุ่มที่ เผอิญกลุ่มธนาคารนี่เป็นกลุ่มที่นำตลาดแล้วมันสามารถที่จะดันตลาดได้ดีด้วยครับ มันน่าจะเป็นกลุ่มที่ที่สามารถที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วทำให้ดัชนีหุ้นเนี่ยขึ้นไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้นะครับ อ่ะอันนี้ก็ ตลาดหุ้นในระยะสั้น แต่ระยะกลางกับยาวอย่าเพิ่งไว้ใจมัน นะครับอย่าเพิ่งไว้ใจมันเหมือนกับอย่าเพิ่งไว้ใจกวี นะครับ
<chuckles>
กวีต้องคิดลึกๆคิดนานๆนะครับนะฮะแล้วก็อย่าเชื่อนักวิเคราะห์ถ้าเชื่อแล้วก็ให้กลับมาดูข้อเดิมอย่าเชื่อนักวิเคราะห์ ให้เชื่อตัวเองเอาไว้นะครับ